สำหรับสัปดาห์นี้นะ ห้ามพลาดเลยสำหรับสายเสี่ยงโชค ใครที่ชอบเสี่ยงโชคเล่นหวยหรือว่าเป็นคนที่กำลังรอเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภ
ให้มันได้มาแบบฟลุกๆหรือได้มาแบบง่ายๆ
ในสัปดาห์นี้3ราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภซึ่งบอกเลยว่าทุกคนอยากได้ฉันก็อยากได้มีราศีฉันไหมไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะสำหรับราศีแรกนะคะได้แก่ชาวราศีกันนะคะราศีกันในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ได้โชคจากการงานที่ตัวเองทำอยู่จากการลงทุนผลกำไรต่างๆ
ก่อนหน้านี้ลงทุนอะไรไปอาจจะมีได้ผลกำไรตอบแทนมา
หรือในช่วงนี้ลงมือลงทุนลงแรงแล้วสิ่งที่ได้กลับมามันน่าพอใจหรือได้เงินได้ทองกลับมาได้ผลกำไรกลับมานั่นเองจ้าสำหรับราศีที่2นะคะได้แก่ชาวราศีตุลค่ะราศีตุลในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีโชคลาภได้โชคลาภมาแบบฟลุกๆแต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะว่าโชคลาภที่ได้มาอาจจะเป็นทุกขลาภดังนั้นเมื่อได้โชคลาภมาแล้วเนี่ยแบ่งเงินไปทำบุญทำประโยชน์จะได้เป็นการแก้เคล็ดไม่ให้มันเป็นทุกขลาภนั่นเองจ้าและราศีสุดท้ายนะคะชาวราศีพิจิกค่ะราศีพิจิกในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก่อนหน้านี้นะไปทำอะไรก็ตามนะอยู่ดีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่อยากจะให้เงินให้ทองหรือสนับสนุนส่งเสริมให้เธอทำอะไรก็ตามมันประสบความสำเร็จง่ายๆหรือได้มรดก และบอกเลยว่าสำหรับ3ราศีผู้โชคดีนี้แล้วราศีอื่นๆก็ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องกลัวไปเพราะว่าฉันมีสถานที่มูลับๆจริงๆก็ไม่ลับหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนลองไปดูแล้วกันนะคะสำหรับสายเสี่ยงโชคเนี่ยต้องไปมูที่นี่ต้องรู้จักแน่นอนเลยคือศาลย่านาคที่วัดมหาบุตรพระโขนงนั่นเองค่ะที่นี่เป็นที่เลื่องลือในเรื่องของสายเสี่ยงโชคนะคะฉันนี่ยังเคยมีโอกาสไปเลยนะไปล้วงเขาเรียกว่าล้วงปิงปองอ่ะหยิบเลขเสี่ยงโชคอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลนะจ๊ะอย่าไปถึงขั้นขายบ้านขายรถขายที่ดินเพื่อจะไปเสี่ยงโชคสุดท้ายแล้วการที่เราจะต้องออกแรงทำงานอ่ะมันเป็นอะไรที่ชัวร์กว่านึกออกไหม คนที่มีดวงในเรื่องเสี่ยงโชคเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นสายบุญเป็นเนื้อนาบุญให้หมั่นทำบุญสร้างกุศลอยู่บ่อยๆนะคะเช่นสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดไปเอาเงินไปร่วมบริจาคอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ที่มันอยู่กับเราถาวรอ่ะโอเคเลยสำหรับใครที่มาดูในสัปดาห์นี้ก็ลองเอาทริคเหล่านี้ไปทำดูไปไหว้สักการะขอพรที่ศาลย่านาคแล้วเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกแม่หมอใต้คลิปนี้หน่อยคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรมารอลุ้นมารอติดตามชมนะคะและอย่าลืมกดหัวใจกดแชร์กดติดตามทางช่อง Facebook YouTube อมรินทร์ทีวีออนไลน์บอกเลยว่าฉันนี่ขนลุกเลยทุกคน